สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
เชื่อและไว้ใจ พระผู้ยิ่งใหญ่ จะยอมรับใช้ พระองค์ทำตามพระทัย มอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์พระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ อาจต้องพบกับ ความไม่เข้าใจ จากคนรอบข้างมากมายจะไม่หันกลับ เมื่อรับพระบัญชาขอให้น้ำพระทัยพระองค์สำเร็จ เพราะข้าเป็น ของพระองค์ เพราะข้าเป็น ของพระองค์อาจต้องพบกับ ความทุกข์มากมาย จะไม่ย่อท้อ วางใจ และไม่หันกลับ เมื่อรับพระบัญชาขอให้น้ำพระทัยพระองค์สำเร็จ
เชื่อและไว้ใจ พระผู้ยิ่งใหญ่ จะยอมรับใช้ พระองค์ ทำตามพระทัย มอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์พระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ อาจต้องพบกับ ความไม่เข้าใจ จากคนรอบข้างมากมายจะไม่หันกลับ เมื่อรับพระบัญชาขอให้น้ำพระทัยพระองค์สำเร็จ เพราะข้าเป็น ของพระองค์ เพราะข้าเป็น ขอ พระองค์ อาจต้องพบกับ ความทุกข์มากมายจะไม่ย่อท้อ วางใจ และไม่หันกลับ เมื่อรับพระบัญชาขอให้น้ำพระทัยพระองค์สำเร็จ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดกว่า รายการนี้เป็นการท้าทายท้าชวนให้ท่านผู้ฟังได้คิดตามเมื่อได้ฟังสิ่งที่ผมได้นำเสนอ ในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำสอนในศาสนาคริสต์หรือในพระคริสตธรรมคัมภีร์อีกทั้งประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตประจำวันและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมประเด็นปัญหาเหล่านั้นมาลองดูซิว่าคำสอนของชาวคริสต์หรือคัมภีร์ของชาวคริสต์เนี่ยสอนอย่างไรและหาทางออกต่อประเด็นปัญหาเหล่านั้นอย่างไรบ้างนะครับในวันนี้จะตั้งหัวข้อไว้ว่าพระพักตร์ของพระเจ้า ดังที่เคยได้เกริ่นไว้มาหลายตอนแล้วนะครับว่าคนเราเนี่ยที่เกิดมาล้วนมีต้นกำเนิดด้วยกันทั้งสิ้นและเราเชื่อว่าเราเกิดมาอย่างมีจุดประสงค์มีที่มามีที่ไป และผู้ที่สร้างเราให้เป็นคนหรือเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจอันประเสริฐเนี่ย ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง คงไม่มีใครเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ หรือเกิดมาจากความว่างเปล่า หรือมีวิวัฒนาการมาจากลิงถ้าสมมติว่าลิงมีวิวัฒนาการ และไปกลายเป็นคนเนี่ยลิงก็กลายเป็นคนไปเยอะแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าคำสอนของชาวคริสต์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรามีที่มานั่นคือเราเกิดมาจากพระเจ้า และการที่เราเกิดมาจากพระเจ้าเราจึงเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเป็นลูกของพระเจ้าเราก็เป็นลูกแห่งความรักเพราะพระเจ้าสร้างเรามาจากความรักและมีพระประสงค์ที่จะให้เราดำเนินชีวิตอยู่อย่างสันติสุขอยู่รอดปลอดภัยมีคุณภาพและมีคุณค่ามีความหมายในการที่จะเดินหน้าต่อไปมีสติมีปัญญามีความรู้สึกนึกคิดและมีการรู้จักยับยั้งชั่งใจซึ่งเราถือว่า เป็นสิ่งที่ประเสริฐเช่นเดียวกับการที่เป็นพระลักษณะของพระผู้เป็นเจ้านั่นคือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักและพระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เราทั้งหลายได้เลียนแบบตามแบบตามอย่างของพระองค์ซึ่งเราคงจะเป็นแบบพระองค์ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ได้ถ้าเราเป็นแบบพระเจ้าครบถ้วนบริบูรณ์เราก็เป็นพระเจ้าเสียเองแต่เราก็พยายามที่จะเดินตามแบบของพระองค์ อย่างเช่นแบบของความรักแบบของการให้อภัย แบบของการเห็นแก่ประโยชน์ของกันและกันแบบของความเอื้ออาทรแบบของการช่วยเหลือเกื้อกูล แบบของการมองดูผู้อื่นในแง่บวกไม่ใช่มองผู้อื่นในแง่ลบและมีความหวังดีต่อผู้อื่นอยู่เสมออย่างนี้เป็นต้นมีความรับผิดชอบต่อตนเองมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวและทำหน้าที่ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้ชื่อว่าเราเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้ามิใช่เกิดมาแบบแหลกเหลว ไร้ทิศทางใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายปลายทางแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยจนกระทั่งบางทีบางคนก็บอกว่าที่เรามีชีวิตอยู่เราอยู่จนแก่เฒ่าเนี่ยเพราะเราอยู่นานหรือว่าที่เรามีชีวิตอยู่เพราะเราต้องรับประทานอาหารทุกวันเราก็เลยอยู่มีชีวิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความรู้สึกว่าเราได้รับพระพรจากพระเจ้าในการที่จะพัฒนาให้จิตใจของเรายกชูสูงขึ้นไม่ใช่ใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยชีวิตยิ่งต่ำลงไปอีกกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่ากลายเป็นคนที่ไม่น่าเคารพนับถือไม่น่ารักอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งหัวข้อว่าพระพักตร์พระเจ้าเนี่ยก็เกิดคำถามที่บอกว่าเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจหรือบางครั้งบางคราวเนี่ยมันไร้สันติสุขมันรู้สึกวุ่นวายในชีวิตเหลือเกินอะไรต่างๆมองไปรอบด้านเนี่ยมันติดขัดขัดใจไปซะหมดเรามักคิดในใจอยู่ว่าเอ๊ะเราขาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าจึงพยายามที่จะหาสิ่งต่างๆในทางวัตถุเนี่ยมาเติมเต็มในสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดแต่ถึงกระนั้นก็ดีเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พึงพอใจมันยังไม่อิ่มเอมใจและยังคงรู้สึกบกพร่องอยู่เสมอยังมีความต้องการอยู่เสมอภาษาชาวบ้านในที่นี้เราก็อาจจะบอกว่าเป็นเพราะเรามีความอยากไม่สิ้นสุดนั่นเองหรือเราถูกครอบงำด้วยกิเลสและตัณหาอยากได้ใคร่มีอยากเป็นอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุดจนทำให้เราไม่รู้จักพอ คนส่วนใหญ่จึงพยายามหาช่องทางในการที่จะรวยทางลัดด้วยการทุจริตคิดมิชอบคดโกงเอารัดเอาเปรียบและคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆซึ่งในที่สุดแต่ละคนที่ทำอย่างนี้เพราะคิดว่าถ้าหากว่ามีเงินล้นฟ้าเนี่ยเขาคงอยู่อย่างสุขสบายคงจะมีความสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นทำไปโดยไม่ทันยั้งคิดว่าเออจริงๆแล้วทุกคนจะต้องตายอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้นไม่มีใครอยู่ยั่งยืนถาวรหรอกครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองล้นฟ้าเนี่ยแต่เราจะต้องหนีหัวซุกหัวซุนหลบหลบซ่อนๆเนี่ย และมันจะมีความสุขได้อย่างไรพระเยซูถึงท้าทายคนในสมัยโบราณว่าถ้าท่านทั้งหลายจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกเนี่ยแต่จะต้องเสียชีวิตจะได้ประโยชน์อะไรมันก็เป็นสัจจะมันเป็นความจริงที่เป็นอมตะคือถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมูลมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายก่ายกอง มีทรัพย์สมบัติล้นฟ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องนอนแบบอยู่ในโรงพยาบาล เจ็บไข้ได้ป่วยตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับชีวิตจะมีความสุขได้อย่างไรครับและยิ่งเมื่อเราไปคดโกงเขาเอารัดเอาเปรียบเขาในที่สุดก็หนีไม่พ้นอาญาแผ่นดินเมื่อถูกจับได้ไล่ทันก็ต้องชดใช้กรรมอย่างสาสมบางคนใช้ชีวิตราชการหรือว่าในการทำงานมาตลอดชีวิตนะครับแต่พอถึงเวลาเกษียณอายุมาปรากฏว่าถูกจับได้ว่าคดโกงเข้ามาก็ถูกติดคุกติดตารางแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองล้นฟ้าก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากบาปกรรมที่ได้ทำไว้และใช้ชีวิตอย่างไร้เกียรติไร้สันติสุขและไม่มีความพึงพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่นั่นเองผู้เขียนพระธรรมสดุดีจึงแนะนำให้เราเนี่ยแหงนหน้าหาพระเจ้าหรือแหงนหน้าหาองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายความว่าเราจะต้องยกชูขึ้นหรือเราจะต้องลืมตาอ้าปากในการที่จะมองดูสิ่งที่สูงกว่าสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นหลักยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิตของเราให้เรามุ่งมองพระเจ้าเป็นเป้าหมายของชีวิตมิใช่มุ่งมองหาแต่สิ่งที่จะบำรุงบำเรอความสุขส่วนตัวหรือว่าตอบสนองความต้องการที่ไม่สิ้นสุดเมื่อเรามุ่งมองพระเจ้าเป็นเป้าหมายของชีวิตเราก็จะทำตามพระดำรัสสอนของพระองค์อย่างตั้งใจอย่างมั่นใจเพราะพระดำรัสสอนคำสอนของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในคัมภีร์เนี่ยล้วนทำให้เราทั้งหลายเดินทางในทางที่ถูกต้องมีวิถีชีวิตที่ราบรื่นไปในหนทางที่ถูกต้องชอบธรรมไม่ให้เราต้องพลาดพลั้งและหลงผิดซ้ำๆซากๆติดยึดอยู่กับความสุขสบายจอมปลอมแต่ขอรับการทรงนำ และขอพระพรจากพระเจ้าทุกวัน เพื่อเราจะได้กำหนดย่างเท้าในการก้าวออกจากบ้านแต่ละวันว่าเออเราจะก้าวออกจากบ้านโดยมุ่งมองพระเจ้าเป็นเป้าหมายและนำคำสอนของพระองค์เนี่ยมาเป็นสรณะเป็นหลักยึดเหนี่ยวในการที่จะคิดในการที่จะทำและในการที่จะตัดสินใจต่างๆถ้าเรามีสติและเรามีความมั่นใจในการมุ่งมองพระเจ้าเช่นนี้เนี่ยเราอาจจะทำผิดพลาดน้อยลงเราอาจจะขจัดความต้องการส่วนตัวออกไปได้บ้างเราอาจจะมองดูสิ่งต่างๆที่อยู่รอบด้านเนี่ยอย่างคนที่มองโลกในแง่ดี มิใช่มองโลกในแง่ลบเราจะไม่ดูถูกตัวเองเราจะไม่โทษตัวเอง เราจะไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นแต่เราจะให้เกียรติแก่กันและกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งมองพระเจ้าอย่างนี้เรามองไปเบื้องสูงแทนที่จะมองดูลงเบื้องต่ำเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายอย่างชัดเจน จึงใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างปกติสุขไม่ถูกครอบงำจากความอยากได้ใคร่มีทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้นการมุ่งมองพระเจ้าจึงเป็นการแสวงหาที่พึ่งพิง และการเปิดเผยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราควรจะตัดสินใจอย่างไร มีช่องทางอะไรบ้างที่ดีกว่าไม่ได้ใช้ความคิดความรู้สึกส่วนตัวแต่ตั้งสติพินิจพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปเพื่อให้การตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงของเรานั้นตัดสินใจอย่างถูกต้องและมั่นคงที่สำคัญในความเชื่อของเราก็คือว่าสอดคล้องต้องกันกับพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า หลายคนก็ถามว่าแล้วเราจะรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเราได้พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายพินิจพิจารณาถึงความคิดความอ่านของเราและลองดูซิว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยมันจะเป็นในทางใดบ้าง ถ้าผลที่ตามมาเป็นในทางที่ดีทางที่ถูกต้องชอบธรรมเราก็เชื่อว่านั่นแหละครับคือพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็เดินหน้าต่อไปแต่ถ้าผลที่ตามมาผลที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายก่อให้เกิดความไม่สบายใจและทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างต่างๆพวกนี้ เราก็เชื่อว่านี่แหละคือไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อมันไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ย เราก็ควรจะหยุดซะเราควรจะเลิกซะ เราควรจะหันหลังกลับจากสิ่งที่เราได้หลงผิดหลงพลั้งพลาดมาแล้วนั้นแล้วก็เดินไปในทางใหม่ที่เชื่อว่าเป็นทางของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในความเชื่อของเรานั้นเราก็เชื่อว่าการมุ่งมองพระเจ้าก็คือการแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วเราจะเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าได้อย่างไรเราคงมองไม่เห็นหรอกครับแต่เราจะเห็นแสงสว่างแห่งความหวังและจากความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เมื่อเรามุ่งมองและแสวงหาพระเจ้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเราก็จะพบพระองค์ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราซึ่งเราถือว่านั่นแหละครับคือประสบการณ์ของชีวิตหรือเป็นประสบการณ์แห่งความเชื่อคือถ้าปราศจากความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยพระเจ้าทรงเป็นผู้นำทางเนี่ย เราก็จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองซึ่งหลายครั้งก็พลั้งพลาดไปแล้วในที่สุดเราก็สารวนและจมปลักอยู่ในการแสวงหาสิ่งต่างๆซึ่งเป็นของแบบโลกโลกซึ่งไม่เคยทำให้เราพึงพอใจเลยเพราะมันเพียงแต่ตอบสนองความต้องการของเราเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเองในที่สุดความจริงก็ปรากฏก็คือไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เราพึงพอใจอย่างเต็มที่และพึงพอใจชั่วนิรันดร์เมื่อเราแสวงหาสิ่งที่อยู่ฝ่ายต่ำสิ่งที่อยู่เบื้องล่างมันก็ทำให้เราเนี่ยหลงและจมปลักหลงทางและพบทางตันของชีวิตได้เพราะฉะนั้นการอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าหรือการแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เราตระหนักอยู่เสมอและรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้เรามีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางบางครั้งก็อ่อนไหวหลายครั้งก็อ่อนแอ ในที่สุดก็ไม่สามารถที่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นการที่เรามองมุ่งมองพระเจ้าแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า ในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตแต่ละวันช่วยให้เราเห็นทางออกมีที่พึ่งเพราะถ้าปราศจากพระองค์แล้วเราอาจจะเดินหลงทางก็ได้ แต่ในพระองค์เราจะพบความพึงพอใจและมีความสันติสุขมีสันติสุขที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับเมื่อเราแหงนหน้าหรือมุ่งมองแสวงหาพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราคงจะมีความรู้สึกที่มีความอิ่มเอิบใจว่าพระเจ้าทรงแย้มพระสรวลทรงยิ้ม และทรงต้อนรับเราด้วยความยินดีเราจึงได้รับความพึงพอใจและมีความสุขใจอิ่มเอิบใจ อิ่มอกอิ่มใจในพระกรุณาคุณของพระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่งความเมตตาปราณีพระเจ้าที่มีพระประสงค์ให้เราไปในทางที่ถูกไปในทางที่ชอบธรรมเราจึงต้องแสวงหาและกระหายหาสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตไม่ใช่หมกมุ่นอยู่แต่สิ่งที่ทำให้เราสับสนวุ่นวายใจแต่ในทางกลับกันถ้าหากพระเจ้าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์เสีย เราก็จะพบกับความผิดหวังและความไม่แน่นอนของชีวิตผู้ที่เขียนสดุดีจึงกล่าวว่าเมื่อพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์เสียเราก็ลำบากใจหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะและพระเจ้าซ่อนพระพักตร์อย่างไร ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าซ่อนพระพักตร์ก็เพราะเราไม่ได้แสวงหาพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่พบพระองค์แต่ถ้าหากว่าเราแสวงหาพระเจ้าและมุ่งมองที่พระเจ้าเท่านั้น ไม่สองจิตสองใจไม่วุ่นวาย ไม่ลำบากใจอย่างนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะพบพระพักตร์ของพระเจ้าได้การที่พระเจ้าซ่อนพระพักตร์เพราะเราทอดทิ้งพระเจ้าต่างหากก็เกิดความลำบากใจคำว่าลำบากใจในที่นี้หมายถึงการเต็มไปด้วยความยุ่งยากและอุปสรรคขวากหนามมีปัญหาไม่มีวันสิ้นสุดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นและติดขัดไปหมดชีวิตช่างสับสนวุ่นวายไร้สันติสุขไร้ทางออกทำอะไรก็ไม่เคยได้ดั่งใจสักที จนมักได้ยินเสียงบ่นอย่างท้อแท้ว่าเวรกรรมอะไรหนอทำไมถึงเป็นอย่างนี้เมื่อไรจะจบสิ้นเสียทีหรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราตัดสินใจทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดแต่ในบางครั้งเนี่ยไม่มีความรอบคอบขาดการไตร่ตรอง และไม่มีที่ปรึกษาไม่มีที่พึ่งพิงแต่ความต้องการของเราในที่นี้ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยแสวงหาพระเจ้าและมุ่งมองที่จะมองเห็นหลักชัยและมองพระองค์เป็นเป้าหมายของชีวิตเนี่ยไอการที่เราบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะเราได้ตัดสินใจและก็ลงมือทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เรากระทำเช่นนั้น พระคัมภีร์ของชาวคริสต์ได้ยืนยันว่าเมื่อพระองค์ทรงเอาลมหายใจไปเสียเราก็ตายและกลับเป็นผงคลีซึ่งเป็นการย้ำเตือนว่า เราไม่สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้เราไม่สามารถกำหนดลมหายใจของเราเองได้การที่เราหายใจเข้าออกทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะพระเจ้าทรงพระเมตตาให้เรามีชีวิตอยู่แต่ถ้าพระเจ้าทรงเอาลมหายใจออกไปเสียเราก็ตายและกลับเป็นผงคลีกลับเป็นผงคลีในที่นี้หมายว่า อาจจะถูกเผาถูกฝังในที่สุดมันก็กลายเป็นดินเป็นเถ้ากลับไปสู่ธรรมชาติซึ่งไม่มีคุณค่าอะไรเลยงั้นการมีชีวิตอยู่แต่ละวันเนี่ยเราถึงบอกว่าอยู่ด้วยพระเมตตาคุณของพระเจ้าถ้าพระเจ้าทรงมีพระเมตตาคุณเราก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเราก็จะหายใจเข้าออกอย่างปกติเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่เราจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุด และเชื่อว่าการที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ที่พระเจ้ามีพระประสงค์กำหนดไว้ให้เราเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจะดีจะร้ายจะสุขจะทุกข์จะเจ็บป่วยจะสุขสบายแล้วก็ไม่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ของชีวิตที่ทุกคนจะต้องพบต้องเจอต้องเจอเมื่อมันมาแล้วมันก็มีทางที่จะไปได้แต่เราก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้าให้เกิดพระองค์ก็ทรงมีหนทางที่จะทำให้ขจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปชาวคริสต์ถึงอธิษฐานขอการช่วยเหลือขอการช่วยกู้ขอการบรรเทาใจจากพระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าชีวิตของเรานั้นเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ที่บอกว่าถ้าพระเจ้าเอาลมหายใจไปเสียเราก็ตายและกลับเป็นผงคลีนั่นเป็นการย้ำเตือนว่าเรากำหนดชีวิตของเราเองไม่ได้พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราหากพระองค์จะทรงถอนลมหายใจไปจากเราเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะโต้แย้งหรืออุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นเมื่อพระเจ้าถอนลมหายใจก็คือไม่มีลมหายใจเข้าออกแล้วเนี่ย เราก็ไร้ชีวิตและไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งใดๆตามใจปรารถนาของเราอีกต่อไปเราไม่อาจกำหนดได้ว่าเราจะมีอายุยืนนานสักเท่าไหร่จะอยู่จนแก่เฒ่าหรือจะตายในวัยหนุ่มวัยสาวหรือจะตายตอนเด็กชีวิตของเราขึ้นอยู่กับพระเจ้าล้วนๆหากพระองค์ทรงพระประสงค์เราก็เชื่อว่าพระองค์ก็จะทรงโปรดยืดชีวิตของเราให้ยืนนานออกไปแต่หากพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์เสีย เราก็จะพบกับจุดจบของชีวิตไม่มีสิทธิ์หายใจเข้าออกได้อีกต่อไปชีวิตของเราทั้งหลายทั้งปวงจึงอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าโดยแท้เราจึงไม่มีสิทธิ์ในการที่จะอวดอ้างตัวเองว่าเราเก่งหรือเรามีสุขภาพที่ดีหลายคนถึงพูดอย่างนี้ว่าสุขภาพดีไม่มีขายหรอกครับทุกคนจะต้องออกกำลังกายจะต้องช่วยตัวเองในการที่จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงจะไปหวังพึ่งอะไรลมๆแล้งๆจะคิดว่าเราเนี่ยเกิดมาในชาติตระกูลที่ดีเรามีประวัติของครอบครัวที่ดีเพราะฉะนั้นไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรอกทุกคนเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยกันทั้งนั้นแต่สามารถที่จะป้องกันได้ถ้าเราได้ออกกำลังกายตั้งแต่ต้นแล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตรและเป็นกิจลักษณะทำให้มันเป็นวินัยแต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายเราจะกินยาดีๆกินอาหารดีๆมีที่อยู่ดีๆมีอะไรต่างๆที่อำนวยความสะดวกมากมายแต่ถ้าพระเจ้าไม่โปรดเมตตาเนี่ยเราก็คงไม่สามารถที่จะยืดชีวิตออกไปได้ทั้งหลายทั้งปวงจึงขึ้นอยู่กับพระเมตตาคุณของพระเจ้าทั้งสิ้น เราจึงอวดตัวไม่ได้ว่าเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแต่ว่าสุขภาพที่ดีก็เป็นการป้องกันตัวเองแล้วพระเจ้าจะทรงโปรดให้เราเนี่ยมีชีวิตยืดยาวออกไปแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ขึ้นอยู่กับพระประสงค์และพระเมตตาคุณของพระเจ้าการที่ผมพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าหมดเลยไม่ครับพระเจ้าต้องการให้เราเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราควรจะทำซะก่อน ถ้าไปในทางที่ดีพระองค์ก็อวยพระพรถ้าไปในทางที่ผิดพระองค์ก็จะทรงตักเตือนและทรงโปรดให้เราเนี่ยเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามนะครับอย่างไรก็ตามขอพระผู้เป็นเจ้าทรงนำและอวยพระพรท่านให้พระองค์ทรงฉายแสงและทรงเปิดเผยให้เราได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์เพื่อเราจะเดินทางชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยไปโดยตลอดก็ขอท่านทั้งหลายได้รับพระพรอันอุดมจากพระเจ้าเช่นกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกายในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น และใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ